สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเม้งเพชรยนต์ครับ SUV มือสองนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเม้งเพชรยนต์นะครับผู้ช่วยครับผู้จัดการฝ่ายขายของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับคลิปนี้นะครับผมพามาชมครับรถครับ segment เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งเข้าใหม่นะครับและได้ตัวท็อปในราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับและที่สำคัญฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นครับ กับ Mitsubishi ครับ Xpander ครับ หนึ่งจุดห้า GT ครับคันนี้เป็นตัวครับปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปนะครับราคาออกใหม่นะครับคันนี้ครับอยู่ที่ แปดแสนนะครับ สี่หมื่นนะครับ เก้าพัน บาทครับต้องบอกก่อนว่ารุ่นของตัวนะครับ Mitsubishi Xpander นะครับถือว่าน่าใช้งานมากๆด้วยเครื่องยนต์ขนาด จุดห้า ความประหยัดน้ำมันและ Option การดีไซน์นะครับที่ดูสปอร์ตนะครับและรุ่นนะครับของตัวคันนี้เป็นตัวท็อปนี่คือสภาพนะครับแรกเข้าใหม่ๆเลยนะครับยังทำการปรับสภาพนะครับไฟด้านหน้ารุ่นนี้นะครับได้เป็นงานไฟนะครับที่เป็นงานไฟ multi-sector นะครับด้านบนจะเป็นงานไฟ daylight นะครับการออกแบบดีไซน์ของเจ้าตัว Mitsubishi Xpander นะครับเขาจะตัดด้วยงานโครเมียมนะครับด้านกลางๆนะครับพร้อมกับโลโก้ของตัว Mitsubishi ที่เป็นงานโครเมียมแล้วตัดหมอกคู่ล่างมีให้เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับแต่ง Option มาให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคันที่มีให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆนะครับหน้าจอนะครับคันนี้นะครับมีระบบของตัวกล้องมองรอบคันสามร้อยหกสิบองศาเรียบร้อยนี่คือสภาพแรกเข้านะครับไฟด้านหน้าครับนี่ครับจะเป็นงานไฟ multi-sector นี่คือไฟส่องสว่างนะครับด้านล่างเป็นงานตัดหมอกด้านบนจะเป็นงานไฟ daylight ก็คือเป็นงานไฟส่องกลางวันนะครับแล้วก็ตัดหมอกคู่ล่างนะครับนะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับอาจจะมีการเก็บริ้วรอยของตรงงานนะครับด้านหน้าปกติของตัวรถมือสองนะครับอยู่แล้วนะครับแต่ให้ดูสภาพผิวพรรณสภาพเดิมนะครับที่ผมบอกครับ Option เพิ่มเติมมาก็คือเขาจะมีกล้องมองรอบคันนะครับและทะเบียนครับแปดกไก่ทหารแปดหกเจ็ดแปดของกรุงเทพมหานครเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินของตัวมาเวกนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึงหนึ่งร้อยครับสี่สิบเอ็ดนิวตันเมตรรองรับน้ำมันนะครับที่เป็น อี ยี่สิบ เรียบร้อยนะครับอัตราการสิ้นเปลืองการใช้งานตกเฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรนะครับต่อลิตรนะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับผมให้ดูนะครับสภาพฝากระโปรงสวยๆนะครับเดิมๆอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับสะเก็ดเล็กๆน้อยๆนะครับปกตินะครับเดี๋ยวผมต้องการขัดเก็บงานให้เก็บริ้วรอยของตัวงานกันชนด้านหน้านะครับด้านข้างนะครับการดีไซน์ของตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับจะแตกต่างรุ่นของตัวที่เป็นปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ผมมีหนึ่งคันนะครับเป็นปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับรู้สึกคันนั้นจะมาอยู่ที่ประมาณนะครับ แปดหมื่น โลนะครับราคาก็จะขยับขึ้นมาอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าๆนะครับแต่ถ้าเป็นงานครับปี
นะครับไม่มีล้อ
สิบเก้า ล้อแม็กจะเป็นงาน two-tone เหมือนกันแต่ถ้าเป็นงานปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จะเป็นงานคล้ายๆงานใบพัดนะครับเป็นงานปัดเงาเหมือนกันนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับด้านหลังเป็นงานเบรกดรัมแล้วปัจจุบันมัดมานะครับพร้อมกับยางมิชลินนะครับปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับซีรีส์ยางหน้ากว้าง สองจุดห้า ครับความหนา ห้าสิบห้า เป็นยาง อาร์ สิบหก นะครับสภาพหน้ายางเดิมๆดอกยางลึกๆนะครับคันนี้นะครับและดูด้านในโช้คนะครับสภาพแห้งเดิมนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับผมรีบมารีวิวให้เห็นก่อนว่านะครับรถนะครับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและด้วยแบรนด์ของตัว Mitsubishi ความทนนะครับ Option ที่ให้มาในราคาจับต้องได้ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนตกประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับต่อมาผมพาไปดูด้านข้างนะครับลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงาน Option เพิ่มเติมก็คือกล้องมองรอบคันนะครับงานกล้องรอบคันตัวนี้เป็นกล้องที่มองนะครับรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมุมกล้องด้านบนนะครับแล้วก็กล้องมองสามสิบองศาที่มีเพิ่มเติมมาก็จะมองข้ามปรับพับไฟฟ้านะครับไฟด้วยตัวมีให้เรียบร้อยด้านหน้ากระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานติดตั้งงานฟรีมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกุญแจเป็น keyless แผงประตู smart entry นะครับที่มีให้มานะครับคันนี้นะครับผมถอดกระสันออกไปเดี๋ยวติดตั้งเพิ่มให้นะครับแต่ให้ดูงานภายในก่อนนะครับรุ่นของตัวนะครับ จี ที ก็คือรุ่นของตัวท็อปรุ่นของนะครับ Mitsubishi Xpander จะมีอยู่ด้วยกันครับสองรุ่นรุ่นเริ่มต้นก็คือตัว จี แอล เอส นะครับเขาจะเป็นงานเบาะผ้าแต่รุ่นของตัวท็อปก็คือตัว จี ที เขาจะได้งานเบาะหนังแล้วสภาพภายในครับให้ดูนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มีให้เรียบร้อยลูกค้าท่านเก่าติดตั้งหน้าจอเพิ่มเติมครับ Option ของตัวกล้องมองรอบคันเป็นหน้าจอ Android เชื่อมต่อนะครับระบบแผนที่นำทางนะครับ Google Map มีให้นะครับรองรับระบบของตัว YouTube ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็นสี่ speed นะครับแล้วก็กุญแจ keyless นะครับเป็นกุญแจ keyless ผมมีให้สองดอกนี่คือสภาพแรกเข้านะครับใหม่ๆนะครับต่อมานะครับงานพรมนะครับกระดุมด้านล่างนะครับมีให้ครบเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสิ่งที่มาเบาะด้านข้างของเจ้าตัว Mitsubishi Xpander เขาจะมีถาดรองด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับไล่เรียงแบบละเอียดเลยนะครับดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถสไตล์ เอ็ม พี วี นะครับ เอ็ม พี วี ก็คือไซส์ครับที่เป็นครับ mini car เจ็ดที่นั่งนะครับในราคานี้นะครับผมบอกเลยว่ารีบโทรจับจองเจ้าของได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์หาผมนะครับได้เลยนะครับโครงสร้างด้านข้างครับผมไล่ให้ดูนะครับ ประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับไล่ดูทุกซอกทุกมุมนะครับล้อซอฟต์เป็นน้ำสภาพสวยๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อนะครับหรือการเคาะงานของตัวงานโครงสร้างดูครับด้วยมาตรฐานของเรารถยนต์ที่เปิดมานะครับมากกว่า ยี่สิบห้า ปีรถของเราทุกคันนะครับมีการตรวจสอบมาตรฐานจากทางบริษัทของทาง Google Inspection ครับตรวจสอบโครงสร้างนะครับอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการให้ลูกค้าเห็นแพลตฟอร์มรายละเอียดแบบชัดเจนครับแน่นอนนะครับโครงสร้างงานโซบีนะครับฝั่งซ้ายนะครับไล่ให้ดูนะครับตามซอกหัวน็อตไม่มีแกะหรือการขยับนะครับและให้ดูนะครับด้านหน้านะครับมีช่องใส่ของคู่มือ ของการใช้งานนะครับสูตรของการเข้า service maintenance คันนี้นะครับมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับแต่เขามีการเข้า service นะครับทุกๆระยะนะครับล่าสุดเข้ามาตอน เก้าหมื่น โลนะครับ แปดหมื่น โล เมื่อตอน หนึ่งแสนสองหมื่น โลล่าสุดเลยนะครับนี่ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับคันนี้คู่มือ service ของการใช้งานนะครับมีให้ครบนะครับแผงประตูนะครับเป็นด้ามจับงานโครเมียมนะครับสภาพสวยๆนะครับ ไล่ให้ดูนะครับด้านข้างนะครับตามงานซอกแผงประตูสภาพเดิมลูกยางขอบประตูนะครับเดิมๆนะครับแล้วรุ่นของตัวที่เป็นตัว จี ที นะครับ Option ที่มาสเกิร์ตรอบคันที่มีให้มาเรียบร้อยอาจจะมีการเก็บริ้วรอยงานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมทำการเอาผ้าเช็ดให้เห็น detail ก่อนนะครับนี่คือคราบเศษฝุ่นพวกงานริ้วรอยตรงนี้ขัดเก็บได้กันชนด้านหน้าผมเก็บงานสีให้ใหม่นะครับแต่โครงสร้าง นะครับบางๆครับเดิมๆนะครับด้านในของตรงงานเบาะแถวที่สอง นะครับถือว่ากว้าง นะครับด้วยสไตล์ของตัวครับ Xpander นะครับเขาได้พื้นที่ด้านบนค่อนข้างจะกว้างในการนั่งนะครับสะดวกสบายเบาะปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ และคันนี้นะครับ มีหน้าจอนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอนะครับขนาดอยู่ที่ประมาณก็แปดนิ้วได้ติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมาให้เรียบร้อย ช่องแอร์ลมมีสี่โซนให้เรียบร้อยนะครับแอร์ด้านในนะครับด้วยการสี่โซนจะส่องไปถึงด้านหลังเลยความแรงของตัวพัดลมนะครับคันนี้นะครับด้านหลังสภาพเบาะสวยๆนะครับได้เจ็ดที่นั่งในราคา สี่แสนสองหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแน่นอนนะครับ Option ให้ครบสภาพเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับเดี๋ยวพวกงานยึดรอยงานมงงานแม็กครับเก็บรายละเอียดงานต่างๆนะครับผมทำการเก็บงานให้หมดนะครับแต่ไล่ให้ดูโครงสร้างด้านข้างก่อน นะครับสภาพสวยๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับชนโครงสร้างนะครับหรือการเข้างานของตัวงานโครงสร้างนะครับแผงประตูสภาพเดิมนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นงานเบรกดำนะครับแล้วก็ดอกยางลึกๆมิชลินครับปีสองพันยี่สิบสามนะครับทั้งสี่เส้นนะครับแล้วก็นะครับด้านท้ายริ้วรอยงานเก็บงานให้เล็กๆน้อยๆนะครับพวกขัดกิ้วริ้วรอยของงานขนแมวนะครับด้านหลัง และที่สำคัญคันนี้นะครับฟังก์ชันเด่นนะครับของเขามานะครับคือลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงานนะครับฝาท้าย นะครับ ที่เป็นงานระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบการหนีบมีให้ระบบฝาท้าย Option ของตัวลูกค้าท่านเก่าติดตั้งมาเพิ่มนะครับก็คือระบบฝาท้ายที่เป็นงานไฟฟ้านะครับด้านในพรมนะครับ สาม ดี สีดำมีให้รอบคันนะครับเบาะพับพับได้ด้านหลังนะครับจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับพับด้านหน้าลงไปนะครับด้านหลังเลยทั้งสองฝั่งนะครับ ให้ดูสภาพด้านหลังนะครับมีช่องเก็บของนะครับช่วงล่าง นะครับให้ดูงานช่วงล่างล้ออะไหล่นะครับมีให้ครบชุดประแจแม่แรงนะครับโช้คเดิมๆนะครับสภาพช่วงล่างสวยๆเลยนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับหรือคราบงานวิ่งลูกรังนะครับหนักๆโครงสร้างนะครับด้านฝั่งขวานะครับ ไล่ดูสภาพสวยๆนะครับเดิมๆกระบอกโช้ค นะครับเดิมๆนะครับให้ให้ดูด้านท้ายนะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมระบบฝาท้ายไฟฟ้าที่เพิ่มเติมมาให้เรียบร้อยนะครับอาจจะมีงานเก็บงานริ้วรอยเล็กๆน้อยฝั่งขวานะครับเล็กน้อยแต่ให้ดูโครงสร้าง ด้านหลังฝั่งขวาก่อนนะครับไล่ให้ดูสปาเป็นอาร์คด้านข้างนะครับสภาพเดิม นะครับสภาพเป็นอาร์คเดิมๆงานเสาซีนะครับด้านข้าง นะครับเดิมๆนะครับสีเดิมๆ สภาพปีกเบาะเดิมๆนะครับเบาะ นะครับปรับพับได้นะครับลงมานะครับเป็นพื้นที่ที่พักแขนนะครับตรงกลางนะครับขออนุญาตทำการอ่ะ นี่ครับเขาจะเป็นที่พักแขนตรงกลางหรือต้องการทำการปรับพับขึ้นไปได้ก็จะเป็นพื้นที่ของตัวด้านหลังในการนั่งด้านหลังอีกสามคนนะครับสภาพภายในนี่คือสภาพแรกเข้านะครับใหม่ๆเลยนะครับต่อมาผมพาไปดูซุ้มล้อด้านหน้านะครับฝั่งขวา ครับด้านในนะครับโช้คแห้งเดิมสภาพแม็กเดิมๆสวยๆนะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจกับทุกๆอาชีพนะครับตอนนี้นะครับผมมีแคมเปญดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่สามปี หนึ่งจุดสองเก้า นะครับสี่ปี หนึ่งจุดเก้าเก้า ขอลูกค้ามีเครดิตนะครับ ผ่อนได้สูงสุดถึงเจ็ดปีนะครับแปดสิบสี่งวดในราคา rate ผ่อนประมาณเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับจัดยอดราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง Option ครบคันนี้นะครับไว้ใช้งานติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สามนะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยครับต่อมาผมพาดูโครงสร้างเสา A ด้านหน้าฝั่งขวานะครับหัวน็อต mark สีนะครับแต้มสีนะครับด้านข้างสภาพโดยเดิมๆนะครับโครงสร้างนะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับผมไล่ให้ดูสภาพเป็นอาร์คสภาพเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับตัดต่อนะครับหรือก่อนเข้างานสภาพผิวพรรณโครงสร้างเดิมๆนะครับภายในนะครับเป็นงานเบาะหนังแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction ที่ให้มาเลขไมล์หนึ่งเพียงหนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับแต่คันนี้มีการเข้า service นะครับทุกๆระยะเมื่อตอน หนึ่งแสนสองหมื่น โล นะครับ Option ที่ให้มาถือว่าน่าใช้ด้วยสไตล์ของตัว Mitsubishi Xpander นะครับปุ่มเป็นตัว Engine Start Stop เรียบร้อยจบมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับระบบการสั่งสั่งการเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับคันนี้ได้ครบแล้วสามารถทำการเปิดฝาท้ายระบบไฟฟ้าได้ Traction Control นะครับระบบของการลื่นไถลของตัวช่วงล่างนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับขอจะทำการสตาร์ทให้ฟังเสียงของตัวเครื่องยนต์นะครับ ขออนุญาตเปิดประตูนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์รอบนิ่งๆเลย ถ้ามองถึงนะครับระบบของตัวฟังก์ชันที่ให้มาของคันนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคันระบบฝาท้ายไฟฟ้าที่เพิ่มเติมขึ้นมาหน้าจอรถคันเก่านะครับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการนะครับดูแผนที่นะครับ Google Map เชื่อมต่อบลูทูธนะครับและสามารถทำการปรับนะครับภาษานะครับต่างๆที่มีให้มานะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับสมาร์ทโฟนต่างๆฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับขออนุญาตทำการเปิดเครื่องเสียงให้ฟัง นะครับเครื่องเสียง เนี่ยครับเครื่องเสียงยังโอเคเลยนะครับคันนี้คอนโซลด้านหน้านะครับจะมีไฟฉุกเฉินให้นะครับแล้วก็ ยู เอส บี Powerlet นะครับเดี๋ยวกรอบพวกงานตรงนี้ผมแก้ไขเก็บงานให้นะครับนี่คือสภาพรถแรกเข้าใหม่ๆผมรีบมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ detail ต่างๆนะครับมีช่องเก็บของด้านหน้าคอนโซลให้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ครับขั้นบันไดนะครับเบรกมือมือนะครับเป็นนวลตึงๆมือนะครับที่ง่ายๆนะครับก็จะมีช่องใส่ของเก็บของตรงด้านหลังอีกหนึ่งคอนโซลนะครับคันนี้ติดตั้งนะครับกล้อง นะครับ รอบคันนะครับก็คือเรดาร์ของตัวนี้นะครับจะเป็นตัวครับ ชี้วัดของตัวกล้องรอบคันที่มีเพิ่มเติมมานะครับคันนี้ให้ระบบกล้องรอบคันที่มีให้มาลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มนะครับในราคานี้นะครับถ้าติดตั้งใหม่ราคาหลักหมื่นแน่นอนนะครับ สี่แสนสองหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทครับกับเจ้า Mitsubishi ครับ Xpander ครับ หนึ่งจุดห้า จี ที นะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับถ้าใครท่านใดสนใจครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมครับและดูในส่วนตรงงานห้องเครื่องครับด้านหน้าด้วยกันครับมาต่อที่ห้องเครื่องด้านหน้าครับคันนี้ครับนี่คือสภาพห้องเครื่องแรกเข้าใหม่ๆครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับหนึ่งร้อยห้าแรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนิวตันเมตรนะครับรองรับน้ำมันครับที่เป็นตัว อี ยี่สิบ เรียบร้อยนะครับสภาพเครื่องยนต์รอบเดิมๆนะครับฝาครอบเครื่องไม่มีรอยเลยครับคันนี้รถไม่เคยมีบัตรของการติดแก๊สครับให้ดูสภาพเครื่องยนต์ยางแท่นเครื่องรอบขึ้นนิ่งๆไม่มีอาการอาการสั่นของตัวงานเครื่องยนต์นะครับงานฝากระโปรงไล่ให้ดูนะครับเดิมๆนะครับไม่มีการแกะหรือการถอดแก้งงานฝั่งซ้ายสภาพเดิม นะครับไล่มานะครับจากงานคานด้านหน้าด้านในสภาพเดิมหม้อน้ำเดิมนะครับแล้วก็พัดลมเดิมๆนะครับชุดเบรก เอ บี เอส ที่มีให้นะครับฝาโปร่งด้านฝั่งขวาสภาพสวยๆนะครับคันนี้ไม่มีริ้วรอยของการเคาะงานหรือการฉกโครงสร้างนะครับสติ๊กเกอร์มอกด้านหน้านะครับอยู่ครบนะครับไว้ใจได้เลยนะครับเรามีการตรวจสอบแพลตฟอร์มมาตรฐานครับของการตรวจสอบจากทางบริษัทของทางกูเซคชั่นครับเข้าตรวจสอบครับเรื่องของตัวโครงสร้างตัวรถให้อีกสองร้อยสี่สิบสี่รายการนะครับก่อนส่งมอบผมเก็บงานให้หมดครับไม่ว่าจะเป็นงานริ้วรอยรอบคันปรับสภาพภายในครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล้างห้องเครื่องครับเช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหาครับรถ เอ พี วี เจ็ดที่นั่งใช้งานในครอบครัวนะครับขับในเมืองก็ดีนะครับนอกเมืองก็ดีนะครับความประหยัดความคุ้มค่า Option ที่มาคันนี้นะครับกับเจ้ามิโต Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า จี ที ครับปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปคันนี้ครับไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเฉลี่ยต่อปีใช้งานประมาณ สองหมื่น กิโลนะครับถือว่าไม่ได้เยอะมากเกินไปและ Option ที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นการกล้องมองรอบคันนะครับฝาท้ายระบบไฟฟ้าที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเป็นราคาผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆคันนี้นะครับสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สามนะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับก็จากกันนะฝากกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางครับช่องเพชรยนต์ เอส ยู วี มือสองนะครับผมจะพามาอัปเดตครับชมด้วยสวยคันถัดไปของทางบริษัทรถยนต์สาขาครับสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับวันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ